สวัสดีค่ะ พันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูอะโวคาโด เอ็ม หกสิบ อีกต้นหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์ของเราอีกต้นหนึ่งเพื่อนๆดูค่ะอะโวคาโด เอ็ม หกสิบ เนี่ยลูกมันใหญ่นะคะเนี่ยค่ะเอ่อลูกนี้อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ขีดเลยนะคะ เพื่อนๆ ลูกมันใหญ่มากเลยนะคะสองลูกนี่โลกว่าแล้วนะคะ เพื่อนๆเออแม่ค้าเคยได้พูดเคยได้พูดไปแล้วนะคะว่าตัวนี้ก็คือที่เคยรีวิวให้เพื่อนๆดูพอผ่าออกมาเพื่อนๆเดากันว่าเป็นฟักทองนะคะเนื้อมันหนามาก เราวัดขนาดได้ สองจุดห้า เซนเลยนะคะ ความหนาของมันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ประมาณอีกสองเดือนนะคะ ถึงจะถึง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 จะแก่ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นสุกสุกเปลี่ยนสีนะคะอะโวคาโด เอ็ม หกสิบ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ติดลูกง่ายนะคะ ติดลูกง่าย ตัวนี้จะเป็นต้นพันธุ์อีกต้นหนึ่งของเรานะคะ ต้นอยู่ที่บ้านนะดกกว่านี้อีกเพื่อนๆเคยเห็นเทปเก่าคราวที่แล้วเรารีวิวให้ดูนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้มาตรวจมาตรวจงานที่ไร่ค่ะ เลยเห็นโอ้โห ต้นนี้นี่ลูกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ ทางนี้ก็มีนะคะ ทางนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆ ลูกมันใหญ่มากเลย ลูกใหญ่แล้วก็ดกนะคะเพื่อนๆ ติดลูกง่ายค่ะ ติดลูกง่าย ปลูกได้ทุกพื้นที่ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์เนี่ยค่ะ นี่ฝ่ามือแม่ค้านะคะ เนี่ยค่ะ เต็มฝ่ามือเลยนะคะ ฝ่ามือแม่ค้าใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆท่านสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ก็ทักแชทมานะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ อยู่ตรงนู้น นี่ขนาดเราปลูกเอาแต่ยอดนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราปลูกเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนปลูกที่จะเอาลูกนะคะรับรองดกยิ่งกว่านี้อีกนะคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ทักแชทมานะคะ เบอร์โทรก็เช่นเดิมค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก ที่ไร่ของเรามีจำหน่ายอะโวคาโดหลายสายพันธุ์มากนะคะ ทักแชทมาถามนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูอะโวคาโด เอ็ม หกสิบ เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ